ดังนั้นช่วงนี้เราจะไปสอบถามแนวทางในการทำคดีจากพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้บังคับการคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองครับ
ค่ะขออนุญาตสอบถามค่ะตอนนี้คดีไหนเป็นคดีหลักที่ตำรวจจะใช้เป็นสารตั้งต้นบ้างคะ
ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับคดีนี้สืบเนื่องจากที่ท่านคุณกันจอมพลังนะครับ ไปช่วยเหลือเด็กสองคนจากการถูกทำร้ายนะครับแล้วก็ส่งให้พม.ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลสองสน.บางเขนนะครับ ก็ได้ร่วมกับศูนย์สพดสของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทำการสืบสวนสอบสวนก็ได้ข้อมูล เพิ่มเติมมาเรื่อยๆเกี่ยวกับพฤติกรรมของเอ่อผู้ปกครองนะครับแล้วก็พบว่ามีหลักฐานการทำร้ายร่างกาย ของเด็กนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลจากพยานใกล้ชิดเนี่ยนะครับ ทราบว่า น่าจะมีการทำร้ายเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็นำศพเนี่ย ไปฝังซ่อนที่จังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็ได้ไปพิสูจน์ทราบว่าที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยมีรอยโบกปูน นะครับในห้องครัวหลังบ้านจริงครับ
ค่ะ อืม
พอได้ข้อมูล พอชัดเจนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมก็ได้สั่งการให้ทางผู้กำกับสืบสวน ของบกนสองเนี่ย ไปเชิญตัวบุคคลที่ เกี่ยวข้องเนี่ยสามคนมาสอบปากคำนะครับจากการซักถามปากคำเนี่ยเขาก็ให้การในแนวทางที่เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
พอเชื่อได้ว่าจะมีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นจริงนะครับ
อืม
ก็เลยได้นำตัวของ คนที่เป็นสามีกับภรรยาหนึ่งคนเนี่ยนะครับ ไปนำชี้ จุดที่เชื่อว่าเอาทารกไปฝังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการ ขุดนะครับทุบปูนบริเวณดังกล่าว แล้วก็พบเด็กทารกอายุสองขวบนะครับตามที่ต้องสงสัยจริงนะครับ
อืม
จากนั้นเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็ซักถาม ตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ย จนได้ข้อมูลพอสมควรนะครับว่าอาจจะมีการ ทำให้บุตรตัวเองเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยอีกอีกหลายคนนะครับแล้วก็ตรวจสอบ
ค่ะ
กับ การพบศพเด็ก ในช่วงเวลาดังกล่าวสถานที่ต่างๆที่เขาให้การ
ค่ะ
ก็มีข้อมูลตรงกันนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เราดำเนินการนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการไปพิสูจน์ทราบนะครับ เอากองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจห้องพัก ตรวจจุดต่างๆที่เขาให้การว่ามีการนำ ศพของเด็กไปทิ้งไปอำพรางไว้ก็ได้ข้อมูลเบาะแสมาอีกพอสมควรครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะหาหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดีที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้ชัดเจนแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้พยานหลักฐานที่เราเชื่อว่าพอดำเนินคดีเขาได้แล้วเนี่ยก็ คิดว่าในสามเหตุการณ์ครับคิดว่ามีพอพยานหลักฐานพอสมควรแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วการเชื่อมโยงไปยังคนที่อาจจะเกี่ยวข้องด้วย อย่างเช่น แม่ของเด็กๆที่เสียชีวิตในคดีก่อนหน้านี้เนี่ย จะต้องพิจารณาในแง่ไหนบ้างนะคะ
ก็อาจจะมีส่วนคือในส่วนของแม่เด็กเนี่ยก็อาจจะมีสองส่วนนะครับ
ค่ะ
แม่เด็กบางคนเนี่ยก็ เป็นผู้เสียหายจากการที่ถูกสามีทำร้ายด้วยครับอันนี้เราก็จะแยกดำเนินคดี
อืม อืมค่ะ
ก็จะให้แม่เนี่ยเป็นผู้เสียหายร้องทุกข์ดำเนินคดีกับตัวสามีนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น เมื่อเด็กเสียชีวิตเนี่ยนะครับถูกทำร้ายแล้วเสียชีวิต ก็มีการช่วยในการซ่อนเร้นอำพรางศพด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็จะพิจารณาพยานหลักฐานตรงนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจค่ะก็คือว่าอะไรคือแรงจูงใจของผู้ก่อเหตุคะข้อมูลพื้นหลังที่เกี่ยวข้องกับตัวของผู้ต้องหาเนี่ยพอที่จะเชื่อมโยงไปถึงแรงจูงใจได้ไหมคะ
เบื้องต้นเนี่ยจากการที่ผม สอบปากคำตัวผู้ต้องหาที่เป็นสามีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเขาก็ให้การ ในภาวะที่รู้สำนึกในการกระทำความผิดนะครับ จากการสอบสอบสวนเนี่ย เขาก็ให้การว่าเขาอาจจะเป็นคนโมโหร้ายนะครับแล้วก็ตีเด็กด้วยความรุนแรง
อืม
ตีเด็กด้วยความรุนแรงนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ กรณีว่าสงสัยว่าเขาจะป่วยทางจิตหรือไม่เนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนำตัวไปให้แพทย์ตรวจนะครับ เพื่อนำมาประกอบ สำนวนการสอบสวนส่วนหนึ่งด้วย
อืมค่ะแต่ว่าแนวทางถึงแม้ว่าจะป่วยในภาวะจิตเภทใดๆก็แล้วแต่การดำเนินคดีก็จะยังคงเดินหน้าต่อถูกต้องไหมคะ
ดำเนินดำเนินคดีต่อครับแล้วก็จากการสอบสวนเนี่ยเขาก็สามารถให้ข้อมูลตอบโต้ได้โดยรู้รู้สำนึกรู้
ค่ะ
รู้ตัวตลอดนะครับมีการนำชี้มีการอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
คือ ไม่ได้ปรากฏว่าเขามีความผิดปกติใดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะต้องมีการส่งตรวจให้กับทางจิตแพทย์เพื่อ เอ่อ วิเคราะห์สภาพจิตไหมคะ ว่า ว่าสรุปแล้วเขา เขาป่วยหรือไม่นะคะ
ส่งแล้วครับตอนนี้แพทย์กำลังดำเนินการตรวจอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทราบว่าในการเข้าไปพิสูจน์ทราบในพื้นที่เกิดเหตุที่ย่านสายไหมค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้สภาพพื้นที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนื่องจากมีการก่อสร้างของเอกชนเกิดขึ้นนะคะการพบกระดูกชิ้นเล็กๆที่ที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะนี่จะนำไปสู่การคลี่คลายปมปริศนาที่อาจจะไปเชื่อมโยงกับคดีนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ เอ่อบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ ตัว ผู้เกี่ยวข้องกับ ที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยคนหนึ่งนะครับไปนำชี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมกับท่านรองนพสิน ท่านผู้การสืบสืบสวนบชนก็ไปร่วมกันตรวจสถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ค่ะ
คือดูในสภาพผิวดินเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะพบอะไร นะครับผมก็เลยนำรถแมคโครเล็กนะครับมาเปิดหน้าดิน
ค่ะ อืม
นะครับขุดดินขึ้นมา
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า เราพบชิ้นส่วนนะครับซึ่งเป็น ลักษณะคล้ายนะครับคล้ายกระดูกของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่เรา ต้องสงสัยนะครับผมก็เลยได้เชิญแพทย์ทาง
ค่ะ
แพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาร่วมตรวจชันสูตรนะครับเบื้องต้นเนี่ยข้อสันนิษฐานเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า
อืม
เป็นกระดูกของเด็กทารกอายุประมาณหนึ่งปี
ค่ะ อืม
เป็นกระดูกท่อนแขนด้านบน นะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราส่งไปตรวจยัง ตรวจหา ดี เอ็น เอ จาก
อืมค่ะ
ที่สถาบันนิติเวชแหละนะครับก็เดี๋ยวผลตรวจเนี่ยออกมาเป็นยังไงก็คงจะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความกระจ่างได้ครับ
ค่ะและอย่างอย่างกรณีที่มีการบอกว่าเคยพบศพของเด็กทารกที่นิรนามอยู่แล้วก็มีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เอาไว้เพื่อใช้เทียบเคียงในกรณีที่สามารถเปิดคดีในภายหลังได้ตรงนี้เนี่ยมีการนำ ดี เอ็น เอ ของที่ศพนิรนามที่เคยเก็บได้สองศพเนี่ยไปตรวจสอบเทียบเคียงกับทางผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วหรือยังคะ
มีการดำเนินการแล้วครับมีการดำเนินการแล้วครับ
ค่ะ ผลน่าจะทราบได้ชัดเจนเร็วช้าแค่ไหนคะ
เอ่อเราพยายามเร่งผลนะครับเป็นไปได้น่าจะเป็นในวันศุกร์นี้ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเท่ากับว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นงานยากของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการคลายปมสงสัยต่างๆนะคะ
ครับผม ก็เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับผู้บัญชาทุกระดับชั้นเนี่ยก็สั่งการมาว่าต้องดำเนินการให้โดยละเอียดแล้วก็รวดเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เราก็ยังมีการตรวจสอบ เอ่อกับฐานข้อมูลศพทารกนิรนามอื่นด้วยนะครับ
อืม
ว่าจะมีการ ดี เอ็น เอ เนี่ยตรงกับกลุ่มบุคคลที่เราดำเนินคดีนี้หรือไม่อีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืมอาจจะไม่ใช่แค่สี่ศพที่มีรายงานข่าวออกมานะคะ
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะค่ะ
ก็ต้อง ทำทำทำเผื่อไว้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณค่ะท่านพลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์อนุสิทธิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปคลี่คลายคดีนี้
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ